เมืองพระเจ้าฝาง ดอยอ่างขางสูงซ้อน น้ำพุร้อนเย็นลือเลื่อง เมืองเกษตรกรรม แหล่งวัฒนธรรมล้านนา ล้ำเลอค่าน้ำมันดิบ ส้มสายน้ำผึ้งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอฝาง มีแหล่งกำเนิดเดิมอยู่ที่จังหวัดยะลา โดยมีการนำเมล็ดพันธุ์จากประเทศจีนมาปลูก และเกิดการกลายพันธุ์จนดีกว่าต้นแม่ ซึ่งส้มที่ปลูกที่ยะลาจะเรียกว่า ส้มพันธุ์โชกุน มีผิวส้มเป็นสีเขียว ต่อมา ดร.บัณฑูร จิรวัฒนากูล หรือเฮียเปงฮวด เจ้าของสวนส้มธนาธร ได้นำส้มโชกุนมาทดลองปลูกที่ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง เมื่อประมาณ 45 ปีก่อน ด้วยสภาพดินและอากาศที่เหมาะสม ทำให้ส้มมีรสชาติที่ดีมาก และผิวส้มเป็นสีเหลืองทอง ดร.บัณฑูรจึงได้เรียกชื่อส้มนี้ว่า ส้มสายน้ำผึ้ง ปัจจุบันอำเภอฝาง มีพื้นที่ปลูกส้มสายน้ำผึ้ง 24,339 ไร่ ผลผลิตตลอดทั้งปีประมาณ 92,000 ตัน เอกลักษณ์โดดเด่นของส้มสายน้ำผึ้งที่แตกต่างจากแหล่งผลิตอื่น ด้วยอำเภอฝางเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ปริมาณน้ำฝนมาก อากาศเย็นชื้น ในฤดูหนาวมีอากาศที่หนาวจัด มีแหล่งน้ำเหมาะสมกับการปลูกส้ม ทำให้ลักษณะผลมีผิวสีเหลืองอมส้ม เปลือกบาง รสชาติจัดจ้าน หวานอมเปรี้ยว ชานในนิ่ม เป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั่วไป
ที่เด่นที่สุดของส้มฝางนะคือเรามีบ่อน้ำพุร้อนในน้ำแร่นะครับจะมีกำมะถันแล้วก็วิตามินนะครับแล้วก็มีคาร์บอน ตัวพวกนี้ครับเป็นตัวที่เสริมสร้างให้ส้มเนี่ยมีรสชาติที่แตกต่างจากที่อื่น
อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งส้มเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไฟเบอร์หรือกากใยอาหาร ซึ่งช่วยในการขับถ่ายอีกด้วย แปลงใหญ่ส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝาง เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นทำส้ม ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จำนวน 30 ราย พื้นที่ 346 ไร่ ขอรับการสนับสนุนตามระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอฝาง ได้กำหนดแนวทางการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาดังนี้ 1. ลดต้นทุนการผลิตจาก 68,750 บาทต่อไร่ เหลือ 55,000 บาทต่อไร่ 2. เพิ่มผลผลิตจาก 4,500 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 5,400 กิโลกรัมต่อไร่ 3. พัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐาน GAP 4. เพิ่มมูลค่าและแปรรูปผลผลิตได้แก่ น้ำส้มคั้น ส้มอบแห้ง 5. เชื่อมโยงตลาดได้แก่ ตลาดออนไลน์ ผลผลิตส้มสายน้ำผึ้งแปลงใหญ่ ออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ขอเชิญชวนทุกท่านมาบริโภคส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝาง ปลูกด้วยรัก ดูแลด้วยใจ ได้คุณภาพตามมาตรฐาน ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค